สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันเดินทางนะครับ มื้อนี้สิเดินทางแล้วพี่น้องครับ ปลายทางพุ้นละ สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ รวมไปถึงบ้านต้นนะครับ อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น แล้วก็ไปสารคาม ไปขอนแก่นพุ้นละพี่น้องนะครับเนาะ ปลายทางสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน บ้านต้นนะครับพี่น้อง บักแตงโม ไป ออกเดินทาง ไปก่อนเด้อบาดนี้ บ้านน้อยของฉันล็อกไว้แล้วนะครับ ล็อกบ้านไว้แล้ว พุ้นละ แล้วปิดฤดูกาลพุ้นละ จังสิได้กลับมาบาดนี้ จักมื้อใดละ เอา กะไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ จังว่ากัน ไปแล้วบาดนี้ไป บักแตงโมไปขายด้วย แล้วก็ไปวันปิดฤดูกาลด้วยนะครับ วันที่ 30 ที่จะถึงนี้นะครับ ปิดฤดูกาลหมอลำเพชรลำเพลิน ได้บักแตงโมไปเต็มคันรถพี่น้อง นี่ บักแตงโมเต็มคันรถเลยมาเนี่ย ขอบคุณเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง อ้ายๆ เอื้อยๆ นะครับ ที่ซอยสนับสนุนบักแตงโมเมื่อวานนี่ แม่จันหอมนะครับ พี่โมบิล พี่ขวัญชัยนะครับ ที่เพิ่นซอยซื้อบักแตงโมเมื่อวานนี่นะครับ ผู้ละ 100 200 บักแตงโมหน่วยบักใหญ่พี่น้องครับ สามหน่วย 100 เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งก่อน หน่วยบักใหญ่พี่น้องนะครับ สามหน่วย 100 หน่วยเดียวก็ 35 บาทนะ นัดกันกับแอดดี้ผีจอปากกับเสี่ยออก ว่าสิไปพ้อกันพุ้นละ สำนักงานพุ้นละ มื้อนี้ก็เลยสิออกเดินทาง บักแตงโมก็เก็บมาใหม่ๆ พี่น้อง นี่ขวดยังเขียวๆ อยู่นะครับเนี่ย มีสองสีสองอย่าง มีสีลายๆ แล้วก็สีดำๆ เนี่ย สีคล้ำๆ เอาฝากพี่น้องเฮาเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้บักแตงโม ฝากทีมงานหมอร้องหมอลำ ทีมงานศิลปินนักแสดง ทีมงานคอนวอย พ่อครัวแม่ครัว โซเฟอร์รถ ทีมงานนักดนตรีนะครับ สามารถทักมาหาอาจารย์หลอยได้เลยนะครับ ผู้ใดเคยซื้อของนำอาจารย์หลอยก็น่าสิฮู้อยู่เนาะนะครับ ประมาณใดนะครับพี่น้อง อันนี้สามหน่วย 100 เด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับท่านที่อยากได้บักแตงโมนะครับ อยากซอยสนับสนุนค่าน้ำมูกน้ำมัน ซอยเหลืออาจารย์หลอย ไป ออกเดินทาง เบิ่งยางรถกับแปรแลดแปดอยู่นี่ สิได้ไปเติมลมอีกอยู่นี่ ไปก่อนนะบ้านน้อยของฉัน เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ อ่ะ เบิ่งบรรยากาศ ฝนก็สิตกห้ำหัวละพี่น้องเอ้ย แลก่อยต่อยมาละ ฝนก็สิตกห้ำละ เบิ่งติละ บ่ฟ้าครึ้ม ขี้ฟ้าครึ้มหมดละ บักแตงโมคือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ คันฝนตกห้ำ นี่นะครับ บ้านน้อย บักแตงโมสิเป็นหยังบ่นอ ฝนตกห้ำ คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ เพราะว่ามันปิดมาแล้ว ส่วนมากคันเป็นก็คือ มันอยู่ในเครือบ่ เขาเจ้าว่า แต่ปิดมาแล้วเป็นหยังดอกติเนาะ เอา ไปฮอดกาด ขอให้ขายเบิดไวๆ นะครับ เดี๋ยวจั่งมาใหม่บัดนี่ ไปลงไปเบิ่งกลางบ้านดู ไปบอกผู้เฒ่า สิออกเดินทางแล้ว บ่ทันได้บอกเพิ่นอยู่เมื่อวานนี่ ไปบอกเฒ่าแม่ก่อน แต่พ่อก็อยู่นาพุ้นละ เฝ้างัวอยู่พุ้นละ โอ้ย สะออนมันเขาเจ้างามหลาย มันสำปะหลัง ไปพี่น้องออกเดินทาง ได้ไปแวะเบิ่งศาลากลางบ้านก่อน ผู้เฒ่าผู้โถอยู่หั่นบ่ สิไปบอกเพิ่น พ่อใหญ่แอเบิ่งเฮือนเบิ่งซานให้นำนี่เด้อ พ่อใหญ่แอ <laughs> เฮือนใหม่ เฮือนใหม่ พ่อใหญ่แอ เบิ่งเฮือนเบิ่งซานให้นำนี่เด้อ ส่องเบิ่งแหน่ ไป บายบายละเด้อ บ้านน้อยบัดนี้ แล้วจั่งกลับมาใหม่เฮา ปิดวงแล้วจั่งว่ากัน สิได้ไปจั่งใดมาจั่งใด เลาะลงมากลางบ้านบัดนี้พี่น้อง แม่ยานางอยู่เฮือนบ่น้อ แม่ยานางเนาะ <laughs> พะลาไปเฮ็ดเวียกวะพะลา เอาไป มาหาเลาะบอกผู้เฒ่าก่อน ไปเด้อ โชคหมาน โชคหมาน ปิดวงปิดฤดูกาลก็ได้มีมาลัยมาหลอกนำเพิ่นแหน่เด้อ สะดอก นี่ผู้เฒ่าอยู่กลางบ้านพี่น้อง โอ้ย รถไฟฟ้าผู้ละคัน บักแตงโมเด้อ บักแตงโมเด้อ <laughs> เต็มรถเลยแม่ใหญ่เอ้ย ฝนตกห้ำเป็นหยังบ่บักแตงโมนี่ บ่เป็นหยังดอกเนาะ เพราะว่าปิดมาเลยเด้ คันอยู่ในเครือมันยังพอว่า แข่งกันว่ากันน่ะ สองคันนี่ แข่งกัน <laughs> แข่งเบิ่งกันน่ะ แข่งเบิ่งกันน่ะ <laughs> แข่งเบิ่ง แข่งเบิ่งสองคันนี่ เอาไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ไป ออกเดินทางได้บาดนี่สวยแล้ว ครับผม ออกเดินทางไปหาขายบักแตงโม ไปหาปิดวงก่อนบัดนี่ โอ้ ยังอันนี้
แตง
บักแตงน้อย
ล่าง
กินข้าวจักค่ำก่อนจังสิออกเดินทาง กินกาแฟก่อน
โอ้ย ยังว่า
เดินทางหาเงินหาคำก่อนแม่เอ้ย อึดอยากมากแค้นไหล ครับผม โอ้ ยังอยู่ที่มันหมกฮวกในมื้อนั้น อูฮวกยังเสยบ่นะ ยายไหมเราจ่งไว้ให้อีก แล้วว่าสิเมือมื้อนี้ เราก็เลยจ่งอูฮวกไว้ให้พี่น้อง กับบักพริก <laughs> ปลาทูน้อยตัวหนึ่ง นี่แหละแนวกินข้าวก่อนสิออกเดินทาง ตำบักถั่วนี่นะมันเข้ากัน ปิ้งปลาทูกับตำบักถั่ว นี่ มาเด้อ ไผสิกินนำอีก แซ่บอยู่บ่บักแตงโม เอาลงมาพักพาอีกแม่ ไปเอาแม่ บ่ ไปเอามาได้ ก่อนสิเอาไปแล้วได้บัดนี่ เนี่ยยายสมก็มาละ มา มา
แดงมันคือได้บักงูหลายแต่มันคือบ่
เอาแม่ไปเอาแม่
บ่นะ
ก่อนสิไปละได้
ถ่ายคลิปอยู่มันว่า
ไปเอา ไปเอา ไปมันนะ เลือกเอาโลดพุ้น อยู่ท้ายรถพุ้น ก็สิออกเดินทางแล้วได้บาดนี่ ปั้นข้าวก่อนพี่น้อง มา มาครับ กินข้าวเช้าข้าวเที่ยง ร่วมกันโลด ออกเดินทางไกล โอ้ แมงวันก็ดี กินหมดแล้วบ่เฮือนนี่
กินแล้วค่ะ
หมกฮวกจ้ำจักบาทก่อนพี่น้อง จ้ำปลาแดกนี่นะ นี่ตัวมันแซ่บ เบิ่ง เอาปลาแดกก่อนเด้อ จ้ำปลาแดกเป๊ะๆเลยนี่ จ้ำปลาแดกกับตำบักถั่ว สุดยอดเลย อื้อหือ ปิ้งปลาทูด้วย เสียงน้ำบ่ ลมน้ำบ่
เอ้ย
น้ำบ้านเฮาบ่ค่อยมีเนาะ มีแต่ลม
แต่มาเปิดไว้จะคือนี่นะ
เราเปิดไว้น้ำบ่ไหล พอแล้วบ่ สองหน่วยก็กินบ่เบิดว่าซั่นยายสมว่า อีเฟิร์นมันขี่รถกายมันเห็น หมกฮวกพี่น้อง จ้ำก่อน อีเฟิร์นขี่รถกายมันเห็นมันอยากได้บ่อยาก
แม่บอกว่ามันแดงคือหลายแท้
ป้าไลฟ์สดอยู่
อ๋อ มันแดงเดี๋ยวไปขอนแก่น บ่นะ มันแดงไลฟ์สดอยู่ข้างหน้า
คือนัวแท้บัดนี้ นี่พี่น้องครับ เทิงฮวกเทิงแมงข้าวสาร มา มากินข้าวก่อนออกเดินทางพี่น้อง มาครับ มากินข้าวนำกัน
ปิดไว้ซะก่อนละเนาะ
ผู้เฒ่าก็กินเบิดแล้วล่ะ เหลือแต่จานลอยนี่ล่ะ กินแล้วก็สิออกเดินทางพี่น้อง มาเด้อครับ กินข้าวนำกันครับ <laughs> กลางบ้าน กลางบ้าน เจ็บไหมว่ากลับมาจังว่ากัน พุ่นน่ะ เพิ่นยังได้งัวน้อยคือไดบุนี่ เอาจังว่ากันกลับมา <laughs> มาพี่น้องกินข้าวก่อนออกเดินทางครับ ตำบักถั่ว ปิ้งปลาทู หมกฮวก นี่ตำหมกฮวกนี่ นัวนัว หมกฮวกอันซื้อตั้งแต่มื้อนั้นละพี่น้อง กินได้สี่คาบเลยนี่ คุ้มขนาดยังวะ ซื้อ 150 กินได้สี่คาบ เช้าเที่ยงแลงเช้าอีกนะ เช้าเที่ยงแลงแล้วก็เช้า สี่คาบ โอ้ย ทั้งแดดทั้งอันนี้มาเนาะ มานี่เนาะ ทั้งแดดทั้งครึ้มทั้งฝน จักแม่นเอาจังไดแน่มื้อนี้ ครึ้มก็พอครึ้ม แดดก็พอแดดบาดนี้ ออกเดินทาง บักแตงโมถืกแดด ย่านได้ถืกฝนว่าซั่น ฝนบ่เป็นหยัง แต่ว่าแดดนี่ติ มันสิเหี่ยวก่อน ถืกแดดแล้วบ่เป็นท่าได้เนาะ อ้าว พี่น้องขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อบัดนี้ จังว่ากันเฮาไปฮอดพุ้นนะครับ พี่น้องป้องปายแฟนคลับ FC จะได้บักโมก็จังทักมาหาอาจารย์ลอยนะครับ เป็นของฝากของต้อนก็ได้ สามหน่วย 100 สามหน่วย 100 นะครับ อ่ะ กินข้าวก่อนบัดออกเดินทางพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันทางไลฟ์สดครับ